สวัสดีครับ อยู่กับผม Gaming TV วันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นเกมแบบนี้ด้วยกันนานแล้วเนาะ ส่วนใหญ่นี้ไปทำแอนิเมชันหมดเลยกลับมาเล่นเกมแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงทุกคน เราอยู่ใน map Roblox Prison Life นะครับ แต่เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ โอ้ยไม่ลองนี่ไม่ได้เลยนะอ๋อนี่คุกใช่ไหม อ่ะฮะคุก แล้วยังไง ออกยังไงอะ โดนขังเหรอ เอ้าปล่อยยังไงครับ อ๋อออกยังไงอะโอ้เราสามารถหมอบเราสามารถ drift ได้ด้วยวิเสือโอ้โห <laughs> drift นั่งขี้เลย <laughs> drift นั่งขี้เลย โอเคครับ อ่ะ โอ้ยคุณตำรวจช่วยผมด้วยปลดปล่อยผมไปเถิดผมบริสุทธิ์นะ คุณตำรวจ ผมว่าเราต้องให้คุณตำรวจ ปล่อยแล้วชัวร์เลย ผมว่านะ โอ้ยตีผมทำไมน่ากลัวมากเลย คุณตำรวจน่ากลัวมาก <laughs> คุณตำรวจ drift drift ที่อ๋อไหวไหมคุณตำรวจเอาผม drift drift ตอบ drift มา <laughs> โอ้โหอะไรครับเนี่ย คุณตำรวจ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 นี่ทำ bug กันแบบนี้ได้ด้วยเหรอเอาโอเคครับหลุดมาชั้นล่าง หลุดโอเคแล้วโอ้ก็นี่มันคุกอะไรครับเนี่ย โอ้ยตำรวจตามลงมา คุณตำรวจเปิดกรงให้ขอบคุณครับ คุณตำรวจขอบคุณครับ ผมจะเป็นนักโทษที่ดีครับ ออกได้ด้วยอ้าวไม่ต้องใช้คีย์การ์ดเหรอ ไม่ต้องใช้เหรอ อ๋อนี่ครับอ๋อไม้กวาดนี่ครับผมหยิบไม้กวาดมาเลย แม่งโคตร hardcore ดูดิ โอ้ร้องไห้ โคตร hardcore เลย เป็นการจับโจรที่โคตร hardcore โอ้จับไปใส่แบบนี้เลยเหรอ ตกลงมัน roleplay หรือเปล่า เอาล็อกแล้วประตู เอาเปิดแล้ว โอ้เปิดไปเอาคีย์การ์ดมาจากไหนตำรวจไล่ตีแล้วเนี่ย กวาดครับ ผมเป็นนักโทษที่ดีนะครับ จะไม่ซนจะไม่ดื้อเลยครับ นี่ห้องอะไร นี่ห้องอะไรครับ มีเชือกเฮ้ยเชือกไว้ทำอะไรอะเอาไว้มัดนักโทษใช่ไหม ถ้าเราเป็นนักโทษเรามัดตำรวจได้ปะน่าสนใจเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะโดนฟาด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คนนะไม่ใช่หมา เฮ้ย เดี๋ยว อะไรเนี่ย โอ้ ไม่กล้าโคตร hardcore เอาไปแล้วอะ ลาก ทารุณกรรม สงสารอะเฮ้ยสงสาร สวัสดีโอ้นายตามเขามา เฮ้ยลากเขาไปทำอะไรอะเขาเป็น noob เองนะเห็นไหมอะ NOOB อะโดนอุ้ยเราสามารถต่อยได้ด้วยอุ้ยเจ้าโอเคครับไม้กวาด น่ากลัว ดูดิตำรวจ หน้ายิ้ม <laughs> อ๋อโดนประหารชีวิตแล้วครับจังหวะนี้ <laughs> อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรเดี๋ยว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 กูจะแบก <laughs> ขึ้นบันไดยังไง โอ้ย โรงพักที่ไหนเขาคิดบันไดแบบนี้ เราสามารถปลอมตัวเป็นตำรวจได้ด้วย <laughs> เอ้ยสามารถปลอมตัวได้ด้วยนี่ผมเป็นนักโทษอยู่นะอยู่ในหมวดนักโทษอยู่นะครับแต่ว่าตอนเนี้ยเราสามารถปลอมตัวได้ด้วยโอ้โหเกมจะไฮเทคไปไหนเนี่ยสนุกกว่าเพชรไลท์อีก โอเค ยังไงครับ ยังไง จะอุ้มเขาหมุนตัวไปเหมือนครูไล่ตีอีกทารุณอีกโอ้โอ้โอ้ผมกว่าอ๋อโดนตีโดนตีสวยแล้วผมต้องการออกจากห้องนี้ผมต้องการออกจากห้องนี้ในห้องนี้กำลังมีการทารุณกรรมนักโทษเดี๋ยวนะเข้าไป ครับโอ้ยได้เป็นตำรวจแล้วโอเคครับกด yes เลยครับ yes ได้เป็นตำรวจแล้วครับตอนนี้เป็นทีมเดียวกับเขาแล้ว <laughs> กูโดนฆ่าตายอย่างน่าสงสาร โอ้ กระเด็นเลย กระเด็นเลย โอ้กอดขอเช็คของก่อนนี่ครับสิ่งที่สำคัญคือปืนไฟฟ้านะครับ แล้วก็ไม่เอาไฟฉายเอานี่มาครับที่ล็อกเนี่ยจะสำคัญสุดเลยนะมันเอาไว้จับนักโทษนะครับนักโทษจะได้ต่อกรไม่ได้ที่สำคัญเลยคือเชือกนะครับ อันนี้คือเชือกของเราเนาะเดินไปเฮ้ยนี่ทางออกนี่มีกรงด้วยโอ้มีไว้กั้นนักโทษชัวร์ปิดได้ปะมันต้องปิดได้สิ ปิดสิ ปิดไม่ได้โอ้ปิดได้โอ้ปิดอันนะอ๋อนูบนี่ไงเขาว่ากาเขากลายอันนี้ผมไม่ได้ด่าเขานะชื่อเขาเป็นอย่างนี้เขามากลายเป็นตำรวจแล้วนะครับตอนเป็นนักโทษนี่โดนทารุณเละเลย นี่อะไรอ๋อเอาไว้ขังนักโทษครับตะแกรงขังนักโทษที่ทำผิดนะครับ น่ากลัวคุกนี้เดี๋ยวนะเห็นลวดอย่างนั้นหาไว้ใจได้ไหมครับ หาไว้ใจได้
Yeah, boy.
มันปีนได้ด้วย เฮ้ยนั่นจะเป็นรถไฟฟ้านะให้เดา เฮ้ยอย่าแกจะออกมาเฮ้ยนักโทษหนีไปแล้ววิ่งไล่จับอ้าวเกิดเหตุจลาจลเกิดขึ้นครับดูนักโทษหนีไปแล้วตำรวจไล่ โคตรสมจริงไล่ล่ากันแบบโคตรสมจริงเลยดูดิโอ้ยสีแดงมาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมขอเช็คอะไรแป๊บนึงเป็นร้านค้า shop มีอะไรมั่งเอ๊ะชะแลงต้องซื้อไหม
Yeah, boy.
ต้องซื้อไหม โอ้ไม่ต้องซื้อครับหยิบมาได้ฟรีเลย ชะแลงไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่าจะเอามาตี นี่ครับโอ้นั่นจะเป็นฐานมาเฟียแน่นอนดูดิ <laughs> จับแปลกที่โรงพักเอามาจับ ตบตีไม่ได้โดนจับแล้ว โอเคเป็นเกมที่สนุกดีนะมันทั้ง roleplay ได้นะครับแล้วก็เล่นได้แม่งบัดเต็มไปหมดเลยนักสงสารนักโทษเกมเนี้ยมัดแขนมัดขามัดคอกระชากยิ่งหมาแมว โอเคปีนถังขยะเหม็นจังเลยตรงเนี้ย ปีนเข้าไปได้ยังไงครับเนี่ย ปีนเข้าไปปีนสิปีน ปีนเก็บแฉลงโอเคปีนเข้าไปแล้ว ว้าวตรงนั้นครับเฮ้ย หลอกโอ้ยฟาดเขาด้วยวิซาวิซาวิเอ้ยจะหนีไปไหนขอฟาดโอ้ยรอสารวัตรด้วยรอหนูด้วยรอผมด้วยครับโอ้เพื่อนไปกระบอกเอ้ยเอ้ยบีมมาจากไหนบลีมบีมหรือดีมวะดื้อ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 โอ้มันกระโดดหลบโคตรเท่เท่มากเลยมันกระโดดเฮ้ยตียากเหมือนกันนะเนี่ยดูดิเขากระโดดหลบไม่เลิกเลยครับ
Wait a minute.
ไอ้ดึงดึงกระโดดหลบอยู่ได้ ยังไง จะหนีหรือจะสู้ครับเขามีอาวุธมาครับ PVP ครับมาดิมาดิครับแฉลงเป็นเหล็กอ้าวใครแรงกว่าให้มันลุกไปครับล็อกแล้วครับอย่างนี้ ฮะจบแล้วต้องจบแล้วนายมาดู มัดแขนมัดขา ไม่ใช่แค่มัดแขนมัดขาอย่างเดียวด้วย เกมอะ อะไรเนี่ย เฮ้ย เสือส้มนั้นนะมันโจรในหมู่บ้านคนนะครับเราต้องไปจับนะครับ เฮ้ยตำรวจครับนั่นแหละครับบุกเข้าไปเลยจังหวะนี้เมื่อกี้อะไรวะเมื่อกี้คนเมื่อกี้แฮกปะอ้าวมีหมัดครับโอ้ต่อยเหรอ PVP ในห้องแคบมาดิแฉลงกับหมัดให้มันรู้ไปว่าใครแรงกว่ากันมาครับ
Wait a minute.
จังหวะนี้ครับ ตีครับล้มแล้วครับล็อกไม่ทัน ล็อกไม่ทันอย่าออกนะเอาตีโอ้ยล้มอ่ะผมล้มแล้วแกจะทำอะไรได้แกไม่มีที่ล็อกแกต้องเจอแฉลงอยู่ดี รังแกนะครับโจรหัวหมานะครับโจรกระจอกใช่ไหมเนี่ยฮะแก ไอหมาน้อยอ้าวเรียบร้อยแล้วครับล็อกครับ <laughs> ล็อกแขนล็อกแขนไม่พอต้องล็อกขาด้วยครับล็อกให้ครบล็อกดีไหมโอเคไม่ต้องล็อกเขานั่งดีๆแล้วกากากเขาจะมีภาวะกากแน่เลย เอา <laughs> เขาด่า เอาคนไทย <laughs> หมาไว้ <laughs> วะ โอ้หัวร้อนคงจะหัวร้อนแล้วแหละจังหวะนี้หัวร้อนชัวร์ครับ 100% แล้วหมานี่ก็แบบ <laughs> ชักไงแล้วจะเอาไปทรมานเขาทำไมเพื่อน ทรมานในบ้านคนเนี่ยนะทำไมไม่จับกลับไปที่โรงพักตีเลยนี่ครับนี่ครับทัณฑกรรมทำร้ายหมาน้อย <laughs> ขอโทษโอ้ยจะผิดศีลไหมเนี่ยกู ฆ่าหมาตายคาที่ไม่ โอ้ขอโทษนั่นหมาเธอเหรอหมาเธอเป็นโคตรหน้าตาโคตร คือหน้าตาน่ารักนะแต่ตัวนี่โคตรทุเรศเลย จุดจุดโอเคขอโทษก่อนนะเราไปตีหมาเขาตายเนาะเราไปตีหมาเขาตายก็ต้องขอโทษนิดนึงตามมารยาทคนไทยนะครับ อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้เป็นเพื่อนกันชัวร์เลยขอโทษ ขอโทษครับเอาหันมาเลย โอเคครับตัวใครตัวมันน่ะไม่ยุ่งต่อแหละบายผมจะกลับไปที่ฐานโจรนะเผื่อมีโจรให้จับหรือไม่ก็กลับไปที่สถานีตำรวจนะครับ ฮะขอพิมพ์อังกฤษแป๊บนึงถนัดอังกฤษมากกว่าไทยนะส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้ทำไม มันอุ่นใจเพราะฝรั่งได้คุยบ่อยกว่าเฮ้ย เฮ้ย ไปไหนมานี่เดี๋ยวนี้นั่นไงฟาดได้ด้วยแกจะไปไหน กลับมานี่ไอ้โจรแหกคุกกลับมานี่เจ้าโจรร้ายวิ่งเข้าสถานีวิ่งเข้าสถานีครับจังหวะนี้คิดถูกคิดผิดไม่แน่ใจแต่วิ่งเข้าสถานีไปแล้วยังไงทางตันครับผมไม่เปิดให้เข้าครับ ออกมาแล้วตายสถานเดียวครับนี่ครับนี่ครับ จะหนีไปไหนครับออกมาแล้วตายสถานเดียวครับ โอเคเอ้ยวิ่งคนนั้นเขาต้องการอะไร โอ้ยโจรหนีไปแล้วเขาต้องเข้าไปในนั้นแน่นอนครับแน่แน่แน่นะครับวงเล็บมั้งนะครับโอเควิ่งเข้าไปโอ้มันปีนไปแล้วตืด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 โอ้โหหมอบช้าเหลือเกินเดี๋ยว stamina ยังไม่ถึงศูนย์เลยทำไมมันหมอบไม่ได้ โอเคครับ ฮะวิ่งเข้าไปเกมเขาวิ่งได้เขาเล่นในคอมนะเล่นในมือถือมันเสียเปรียบจริงๆเลย ชีวิตเนี่ยแต่ก็ไม่เสียเปรียบ 100% นะครับเอ๊ะเขาขึ้นชั้นบนหรือเปล่าไม่ได้ขึ้นเอ๊ะแล้วเขาอยู่ชั้นใต้ดินหรือเปล่า ชั้นใต้ดินนี่ให้เดาเอาไว้ขังตำรวจโดยเฉพาะเลยนะเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหโคตรเท่นินจาซามูไรชนิดไม่โอ้ยหวัดดีอีเบคอน มาดิ PVP เปล่านี่ไงล่ะ PVP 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 นี่ไงล่ะห้าวนี่ครับ หัดคุมสิครับรออะไรเรียบร้อยครับล็อกแขน โคบะว่าตาย <laughs> ส่งเขากลับไปที่เรือนจำนะครับ วิธีส่ง โอ้กอดเขายังไม่ตายเขามาเกิดมาตรงนี้ทำไงอะเขาถึงจะไปเรือนจำล็อกแขนแม่งเลย ล็อกแขนแม่งเลย มัดขาด้วยห้ามไปไหน อยู่ตรงนี้แหละทรมานนะนี่ครับ <laughs> นักโทษทรมานนักโทษนะครับตำรวจที่โคตรโหดนะครับ อะไรอะ โอ้คันเหงือกแป๊บนึง ตัวอ่ะฮะ โอ้แคมป์อ๋อแคมป์อ๋อ ประมาณว่าเราไปแคมป์เขาเหรอ เขาแรงจะบอกว่าเราไปแคมป์เขานะครับ ประมาณไม่ทำใช่ไหมฉันไม่ยอมให้แกไปเกาะตราโจรหรอกเพื่อน อ่ะฮะ ใครที่เล่นแบบนี้แล้วรู้ว่ามันอุ้มยังไงบนมือถือบอกผมด้วยนะผมอุ้มไม่เป็น ฮะ I just see the world เอ้ยใคร
Wait a minute. Who are you?
PVP เดี๋ยวนี้มันจะหนีไป I guess money เดี๋ยวนี้เลยมา PVP เดี๋ยวนี้มานี่มานี่มาให้ตำรวจจับโอ้ สู้เหรอแกสู้งั้นเหรอเฮ้ยทำไมหมัดมันเร็วกว่าวะแกสู้อย่างนั้นเหรอมาดิแฉลงกับหมัดให้มันรู้ไปว่าใครมันแรงกว่ากันมาดิ หมัดแกต้องต่อยฉันอีกตั้ง10 ครั้ง แต่ว่าแฉลงฉันตีแกไม่ถึง7 ทีแกก็ร่วงแล้ว มาดิ อ๋อ นี่ลงทุนไปหยิบไม้เบสบอลใช่ไหมอ๋อ มันไปปลดล็อกนี้เพื่อน อ๋อ2 รุม 1ครับ ผมจะรอดไหม สถานการณ์นี้2 รุม 1ครับ มาครับ นี่2 รุม 1จังหวะนี้ครับ เออครับ มาดิ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มา เกิดเหตุการณ์2 รุม 1ครับ เอาแล้วตายแล้วครับ นี่ฐานโจรด้วย ถ้าล้มขึ้นมานี่โดนจับใส่กรงเลยนะ หน้าแตกเลยนะครับถ้าโดนจับตัวเองอ่ะ เอออย่าด้วย เออมาดิ มาดิ มาดิ นี่ไง นี่ไง เออ เออ KO ครับ KO 1 KO โอ้ yes ฮ่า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  เรียบร้อยนะครับ เราสามารถจับโจรได้2 คนเลย สุดยอด โค้ดปิด <laughs> อะไรโค้ด เอ๊ะ โค้ดปิดหรือเปิดงง ยังไงครับ ฟาดครับนี่ครับทารุณกรรมลงไปนอนเลยแก แกก็ด้วย <laughs> ลงไปนอนเลย เขาโดนจับแล้วครับ2 คนนี้ แต่ผมไม่รู้วิธีอุ้มกลับไปฐานอะโคตรเสียดายเลย อะไรอะบาย โอเคครับ ผมบายตรงนี้ก่อนนะ จะทิ้งเขาไว้ตรง อะ มานี่เลย จะมาช่วยเพื่อนเหรอฮะนางนี่ นางนี่จะมาช่วยเพื่อนเหรอนะนี่ใช่ไหมเนี่ย วิ่งเข้าไป จะหนีไปไหน PVP เขาเลิกจะสู้ครับ มาดิ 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 pickaxe เหรอ pick โอ้ยคิดผิด pickaxe มันโคตรแรง แรงกว่าจะ เอาผมล้มแล้วไง มีที่ล็อกไว้ครับ คุณเราจับผมไม่ได้นะสิ เล่นเป็นเล่นไม่เป็นนะสิ ตีผมแล้วยังไงครับ อ๋อ พยายามจะฆ่าปิด job ผมเลยใช่ไหม ถ้ามันจับผมไม่ได้ก็จะปิด job ผมนะครับ ปิด job ไม่ทันครับ นี่นะโดนเอาคืน แถมเพิ่มเติมโดนล็อกแน่ โดนแน่ๆ เรียบร้อย ฮ่าฮ่าฮ่า